Hot Sissy in Town ลดมาแล้วเก้าขีดค่ะ
สวัสดีครับทุกคน
ก็
มีใครเห็นเหงื่อไหม
เริ่มต้นวันในการออกกำลังกายห้าสิบนาที
วันนี้ออกกำลังกายแล้วสี่สิบนาทีเป้าหมายคือห้าสิบนาที วิ่ง วิ่งหวังผล <laughs> อ๋อนั่นแหละ สู้ครับ
เสร็จแล้วก็ตื่นเช้ามาทันไหว้เจ้าที่ เก้าโมงสี่สิบสอง โคตรเป๊ะ แล้วก็เติมสารอาหารดีๆเข้าสู่ร่างกายหน่อยทั้งวัน ถ้าสังเกตดีๆนะวันนี้จะมีแต่เรื่องกิน แล้วก็โค้ชแนะนำเป็นพวกฝรั่งชมพู่ดีกว่าเนาะ แล้วก็ แล้วก็เขย่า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  อ่ะ โชว์ความสวย อ่ะ สวยไม่พอน่ารักด้วย คือแบบกินจำเป็นต้องแอ๊บแบ๊วไหมก็ไม่เข้าใจ <laughs> เอ เอส เอ็ม อาร์ ก็มา แล้วก็อ่ะโชว์สิ โชว์สิ ดูเข้าไปนะ อ่ะ อึกเดียวกินเข้าไปเลย แล้วก็มาโชว์ความสวยต่อ จากนั้นก็ยัง story วันนี้ก็จะมีแต่เรื่องกินนะคะ ไม่ต้องแปลกใจ อ่ะ น้ำหนักตอนกลางคืนก็ประมาณนี้ค่ะ